โย่ สวัสดีทุกคนด้วย นะครับผม
Kraven's drones are still hunting people.
<coughs> ไม่ได้เจอกันนานเลย หวังว่าทุกคนจะคิดถึงกันเนาะ ก็มาอยู่กับในเกม Spider-Man MARVEL'S SPIDER-MAN สอง กันอีกแล้วหลังจากที่เราไม่ได้เล่นกันมานานมาก ซึ่งที่จริงก็มันมีก็มันก็มีหลายอย่างที่อัดไว้แต่มันก็ มันเละแล้วกันเอาเป็นว่า <laughs> เราก็มาเริ่มตอนนี้เลยที่จริงฉากนี้ก็ที่จริงฉากนี้เป็นฉากที่หลังจากที่ผมสู้กับด็อกเตอร์คอนเนอร์ไปแล้วนะ ซึ่งมันก็นะ มันก็นั่นแหละ คือมัน
A Talon drone?
ไฟล์มัน เสียอะไรอย่างงี้ดีกว่า นั่นแหละ
Miles uploaded some data from one.
มาเริ่ม
Something about Kraven hunting mystery targets.
ฉาก นี้เลยก็คืออาจจะไม่ได้ต่อเนื่องจาก
I should look into it. See what I can find.
อาจจะไม่ได้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว แต่ก็ขออภัยด้วยนะครับผม ขออภัยมากๆเลย หวังว่าทุกคนจะคิดถึงกันเสมอครับ จะมีของบ้าง ช่างมัน เรามาเริ่มกิจกรรมวันนี้กันดีกว่าว่า จะเป็นภารกิจหลักแบบ ไหนซึ่งตอนนี้เราก็ต้องมาทำภารกิจรองก่อน
Here we go!
เพื่อที่จะให้ภารกิจหลักมันมา
The data should give me more info about Kraven's targets.
แล้วก็จะมาบินตาม ตามนกไปก่อนแล้วกัน บินเนี่ย บินอะไรนะ เขาเรียก เขาเรียกว่าร่อน โอ้โห แต่มันก็เหมือนบินนั่นแหละ แต่จริงๆมันเป็นเครื่องร่อน วิว ว้าว กระตุกเลยทีเดียว
fifty percent to go.
ดาวน์โหลดได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้ บิน บินออกวง หวังว่ารถไฟจะยังไม่มาตอนนี้นะ แล้วมันก็มา โอ้ย โดน นิดนึง
Download should be done soon.
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ไอ้นกตัวนี้กูจะหักปีกมึง ข้อหาพากูไปชนกับรถไฟ
That's all the data. Time to take this bird down.
เป็ด ละ ปึ๊บ โอ้ยโหลดเล็กน้อยถึงปานกลาง
Now, let's see who this roid rage city pigeon was after.
เอาละ ไปดูซิว่า เจ้าหนุ่มนกขี้โมโหนี่จะเป็นยังไง เอเลน แมทธิว
What would Kraven want with an engineer?
จอร์แดน ชื่อไม่ น่าน่าจะ
This drone won't be bothering her anymore.
น่าจะเป็นชื่อที่ผสมกันอยู่นะ
Gotta take out the rest.
โอเคไหนดูซิภารกิจหลักมาหรือยังฮึบงั้นขออนุญาตตัดฉากไปตอนที่เริ่มภารกิจหลักเลยแล้วกัน โอเค ในสุดก็ถึงสักที เรามานอนกันดีกว่า
That's the story I was telling you about.
นั่นคือบทความที่ฉันเขียนนะ
I wanted to get your thoughts.
Looks amazing, M J.
เจ๋ง เจ๋งมากเลย
Can't wait to read it.
เอ็ม เจ อยากอ่านจะแย่แล้ว
Wait,
เดี๋ยวนะ
you're still in the suit.
นายยังใส่ชุดนี้อยู่อีกเห รอ
I thought Connors was gonna help you get it off.
นึกว่าคอนเนอร์จะช่วยนาย
What about Harry?
เอาชุดนี้ออก
Sorry, can we do this tomorrow?
โทษทีไว้คุยกันพรุ่งนี้ได้ไหม
Just so beat from
ฉันเหนื่อยจากการต่อสู้กับลิซ่าร์ดมากเลย
Lizard Ray.
พีทอ้าวหายไปแล้ว ปืนช็อตไฟฟ้า
They didn't have
พวกมัน เอา
that many guns.
เอาปืนมาไม่เยอะ เราจะมาเล่นเป็น เอ็ม เจ สินะ โอ้โห นี่แค่เปิดมาก็กระตุกซะแล้ว
Checking top.
แล้วเราก็ช็อตเลย พร้อมกับกระตุก จะ ละเครียด
Can't go out the windows. Downstairs is my only shot.
เครียดกับ คอมตัวเอง ช็อตเลย
Looks like it's not just the spider.
อย่าให้รู้ตัว อ๋อ รู้ตัว รู้ตัวหรือเปล่า หรือไม่รู้ วิ่งชาร์จ ช็อต เปิดประต
Please don't squeak.
ู ลงไปชั้นใต้ดินก่อนเลย
Thank you.
ชึบ
Pete's workbench.
อืม เครื่องยิงใย
Web shooters? Perfect.
ยิงเสร็จก็เตะตัดขาช็อต
Send in a secondary team. We want a full sweep of the house.
ปีเตอร์ นายไปไหน นายต้องช่วยฉันนะ หรือว่าให้ฉันต้องช่วยตัวเอง ไม่ ช่วยด้วย พวกมันล่าอยู่ที่บ้านป้าเมย์ ตอนนี้ ปีเตอร์ถูกควบคุมโดย เวนอมอย่างสมบูรณ์
Peter?
ปีเตอร์
I have to get past these hunters to find Pete.
ปิ้วปิ้วปิ้ว
If I don't find Pete,
ปิ้ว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 
Gets curious, put them down. Kraven wants the spider tonight. Nothing gets in the way.
What is going on here? Headed there now.
อย่าเห็น อันนี้น่าจะเห็นแล้วนะ ตาถั่ว
I'll find it. I have a hunter down!
อืม ช็อตเลย โทษทีที่ยายมันเหนียวนะ
Pete headed toward the next street over. Maybe I can cut through.
Who took out H two?
Unclear. Just stick to your areas. If we find anything in the house, I'll tell you.
I'm on it.
Copy.
Not till I lose them.
เตะตัดขา อือหือ
Grab the reporter!
โดนยายเตะ ไม่เตะเหรอ ไม่เตะ โอเค รอด ไปต่อ ถึงจะไม่มี Spider Sense แต่ก็มี เอ็ม เจ Sense นะจ๊ะ
Hey! The hell's going on out there?
เฮ้ย เกิดอะไรบ้าง เกิดอะไร บ้านนี่เกิดอะไรขึ้นที่บ้านฉันเนี่ย
Don't tell me
Get inside. Stay quiet.
เข้าไปในบ้านแล้วเงียบซะ ไอ้หยา
Pete's up ahead in that new construction.
If he comes back this way, make sure you don't
เกิดการไฟฟ้าสถิตขึ้น ได้ยินเสียงตึกตักในฉากเมื่อกี้ขอไฟด้วย
I think we'll need more.
Two
ไปดู
bolts.
ไปดูในชีวิตจริง อ่า มันได้ไปไหนนะ อ๋อ บ้านหลังนู้น โอเค ปึ๊บ อ่า มีหมาด้วย เสียงเบ้ง ช็อต หมาตัวน่ารำคาญสุดแล้ว
The more
Things go wrong, the more excited I am.
ไม่ถึง
Everything's unexpected now.
ใหญ่ไม่ถึงซะงั้น
Unplanned. Wild. A real hunt. I've waited so long for this.
I think Pete went this way.
แล้วไงอะเอาไปช็อตเลยเหรอช็อตหมาได้ด้วย
Maybe we should just go loud and wake everyone up here. Really flush the spider out.
It would be madness.
But fun. We're losing
Let's have a look. Bugger all.
ไปดีกว่า
Hope Pete's still behind there.
ปึ๊บโอ้โหยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
Team five, move in!
โอ้ ปีเตอร์
Everyone else, stick to your post!
ไมค์เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
How do I get to that house?
อ่ะหากันไปแล้วกันไปแล้ว
My hunters, you have been stalked by that woman this whole night as you track the spider.
ปึ๊บ มีทางหนี ก็หนี
When you find him, she will be nearby. Bring them both to me. Someone's taking us out!
เห็นอะไรไม่เห็นไปแล้ว ฟู
Ich habe was gehört.
ทำอะไรอ่ะอืมช็อตเขาให้
Where did he go?
ปึ๊บอุ๊ยอย่าโดนซะเจ็บหัวเลยเนี่ยเห็นไหม
Peter,
ปีเตอร์
I need you to come.
ก็อยากให้นายเออเขาไม่ใช่ปีเตอร์อีกต่อไปแล้วก็คือ symbiote หรือเวนอม
Miles!
ไม่ข้างบน
Go after him!
ตามเข้าไป
Sorry I'm late.
ขอโทษที่มา สายแล้วก็
The hell's going on with Pete?
พร้อมกับเกมค้างโอ้ยโหลดทรัพยากรอะไรขนาดนั้นก็ เข้าใจแล้วว่าฝนตกมันต้อง
He's not himself.
render เยอะ
I think it has something to do with that suit. It's called a symbiote, and it's an alien.
เออมันเรียกว่า symbiote หรือว่าเอเลี่ยนว่า
What?
ไงนะ
Like he's wearing an alien?
คือเขาสวมชุดเอเลี่ยนเห รอ
Just help him, Miles.
มาช่วยเขาทีนะไมค์ขอร้อง แหละ
I'm on it, M J.
ได้เลย เอ็ม เจ
I'm on it.
ได้เลย สไปเดอร์แมนนี่ผมเองอุ้ยเกือบโดน
He just threw a manhole cover at me.
ปัมปะรัมปัมปะรัม
Are you sure it was at you?
Pretty sure
เสย
he's trapped outside the Queensboro Tunnel.
ปิ้ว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 ปิ้ ว
There are hunters everywhere.
เอ้ากดผิด
Heading over there now. Don't let the hunters chase him away again.
ลองหนเลยทีนี้ สู้ๆน้องน้องไม้อืมอุ้ยหลบสวยเสยขึ้นพร้อมกับท่าสวยๆปิ้ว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 มาเยอะกันไปแล้วอืมเวนอมถึงเราจะไม่มีเวนอมแต่เรายังมีเวนอมอีกแบบนึงเวนอมบลัช
Spider-Man,
สไปเดอร์แมนอยู่นะ
what's going on? Talk to me! I thought he was just being weird before. This is
ก็ว่าแล้วว่าทำไมก่อนหน้านี้ทำตัวแปลกๆอ๋อ
even there.
อ่อยแน่เล่นตะข่ายเยอะไปแล้วลงมานี่อู้ว้าว
Spider-Man!
สไปเดอร์แมนนี่ผมเอง
Spider-Man!
สไปเดอร์แมนจำได้ไหม
Come on,
<laughs>
snap out of it!
สไปเดอร์แมนผมคือสไปเดอร์แมนจำได้ไหม
Finish my
<laughs> เป็นคำพูดที่โคตรงงเฮ้ยไม่ไหวแล้วอืม
I'm almost there, Miles. How's Peter?
ปึ๊บ
Angry and not listening to anything I say.
We might have to try something else then.
I'm open to suggestions.
ไอ้พวกหญิงนี่มันน่ารำคาญจริงเชียวอืมเฮ้ยหลบได้อืมเก็บแบบรวดเดียวชึบหมดหรือยังเอานู่นหลบก่อนเสยขึ้นท้องฟ้าโอเคครับซีนครับซีนเพราะว่าความแหลกแหลกเหลือเกิน
Miles, I need you to seal me and Pete in the tunnel.
ไม่ ฉันอยากให้นาย ขังฉันกับพีท ไว้
If I can just talk to him alone, I know I can snap him out of this.
ฉัน จะคุยกับเขาเพื่อเรียกสติเขาให้ ได้
I don't know if that's the best.
เอ็มเจ ผมไม่รู้ว่ามันน่าจะเดี๋ยวนี้ไมส์ให้ตายสิอืมเอ้ยอ่ะโอ้เจ็บตัวเลย
M J,
เอ็ม เจ
M J, are you okay?
ไม่เป็นไรนะ
Yeah.
ไม่เป็นไร
But I don't see Pete.
<coughs> แต่ฉันไม่เห็นพีทเลย
Hang on.
รอแป๊บนะอุ้ยเดี๋ยวสิ
I... I just want to talk.
ฉันแค่อยากจะคุยด้วย
I don't want to hurt you!
ฉันไม่อยากทำร้ายเธอ
Where are you going?
นายจะไปไหนเนี่ย โอ้ เอากระโดดสิ เอ็ม เจ เอ้าทำไมไม่กระโดดล่ะ อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
Stop! You're gonna flood the tunnel!
หยุดนะ นายจะทำให้ที่ที่นี่โดนน้ำท่วม
Stupid.
โง่ชะมัด
Pete?
พีท อุ้ยเชี่ยอยู่เดี๋ยวพุ่งมา อย่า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 ทำอย่างนั้น เอ็ม เจ อย่าหยุด เออ หมดพลังลงมานอน
I know you're still in there, Peter.
ฉันรู้ว่านายยังอยู่นะ ยังอยู่ในนั้นนะปีเตอร์
You have to be.
นายต้องอยู่นี่ บอกแล้วไงว่าอย่าให้เอาจริง อย่า เป็นไงบ้าง เอ็ม เจ
I found Peter, but
มันเจอปีเตอร์แล้วแต่ว่า
he's asleep.
เขาหลับอยู่
I don't...
โอ้ดีหรือไม่ดีอ่ะ
I'm gonna try to wake him.
จะพยายามปลุกเขาอยู่
Can you hold off the hunters for a little while longer?
พยายามนะ อ่านไม่ทัน
Let's not do that again.
ไม่อ่ะ
You know, we're making a lot of noise. Police will be here soon.
เตย หักปีกทิ้งไม่ต้องมีหรอก เฮ้ยหลบ ขออนุญาต หักปีกทิ้ง หุยหุย
He stuck me!
ยิงไม่โดนละสิ เฮ้ยหลบได้ ช็อต อู้ เสย ให้คนเดียวเพราะรักแค่คนเดียวนี่ เสยโอ้ ให้สองเลยก็ได้ อืม ยิง ปิ้ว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  มาลงกันหน่อยสิ นั่นแหละกระตุก ไม่น่ารวมเลย ขออนุญาตหลบก่อนฮึบ อุ้ยมีดอกสองด้วยเหรออุ้ยอุ้ย ขออนุญาต ทำการแพรรี่ แป้มแป้มกระตุกจะจัดสไปเดอร์แมนแย่แล้ว เคนกำลังจะร่วงช่วยด้วย เฮ้ยถอยไปเกะกะอืม ผมมาช่วยแล้ว อุ้ย โว้ รอเดี๋ยว อ่าเราต่อไปโอ้ เดี๋ยว ขอบใจนะ ไม่นะน้องไม้ น้องไม้โดนฉีดอะไรอ่ะยาสลบเหรอ เรียบร้อย ยาสลบแน่นอน ไม่น่าเป็นอย่างอื่นไกล เคลเว่นมาแล้ว เปิดมันซะ
Pete, wake up. Wake up!
เออสิ มีทางเดียวคือการช็อตซะ
This might sting a little.
ช็อตมันเลย ก็เจ็บนิดหน่อยนะ อืมไม่นิดแล้วล่ะอันเนี้ย
M J.
เอ็ม เจ วิ่ง อุ้ยเหี้ยโดน หนี หนีอย่างเดียวห้ามถอยหลังห้ามมองหลังเด็ดขาด
Trying to hurt you!
หลบซ้าย ขวาขวาซ้ายหน้าหลัง นิ้วนิ้ว อุ๊ยช็อตกูทันทัน โอ้โฮ กระตุกได้ถูกเวลา ไปเร็ว โอ้โฮ จุกช็อต อุ๊ย ของฉัน
That's my exit!
นั่นไง ทางออก นั่นคือของ นั่นคือของคุณ ผมไม่รู้เรื่อง ไปแล้ว ส่งเสียงหงุดหงิดไม่พอใจ ชอบซับไทยแบบนี้จัง อืม อยู่ดี ๆ ก็ตาถั่วมองไม่เห็นน่ะสิ
Hope you managed better than I did, Miles.
หวังว่าทางนายจะดี หวังว่าทางนายน่าจะดีนะ ไมล์
We searched the whole tunnel.
แล้วไม่ค้นพบตัวพวกมันเลย
He is gone.
มันหนีไม่ได้
For now.
ก็แค่ตอนนี้
But he will come to me soon enough.
แต่เดี๋ยว มันก็มาหาฉันเองแหละ ไม่ มันจะ มันจะจับตัวน้องไมล์ไป ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็ไว้พบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับสำหรับคนที่ชอบนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่ See you again.